สวัสดีครับ พบกับครูเสกสรรสุวรรณสุขเหมือนเดิมนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มเป็นการสร้าง อีบุ๊กนะครับจากโปรแกรม FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro นะครับ ซึ่งการเข้าสู่โปรแกรม FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro จะเข้าสู่โปรแกรมได้อยู่ สอง ลักษณะนะครับ อันดับแรกก็คือหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะมีshortcut ของโปรแกรมที่มีปกหนังสือนะครับ เป็นสีแดงๆ เป็น Flip Album Sample นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ปุ่ม Start แล้วก็ไปที่ All Program นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวโปรแกรม eBook นะครับ eBook System ก็จะมี Flip Album Sample ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าสู่โปรแกรมนะครับ ลักษณะหน้าต่างของโปรแกรม FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีตัวอย่างของ eBook นะครับที่สร้างขึ้นนะครับ มาจากโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นหน้าต่างโปรแกรมข้างบนสุดก็จะเป็นเป็น title bar นะครับ จะบอกว่าเป็นโปรแกรม FlipAlbum รุ่น หกจุดศูนย์ Pro นะครับ แล้วก็บอกที่อยู่ว่าเรา install โปรแกรมไว้ที่ไหนนะครับ ต่อมาอันดับที่สองนะครับ ก็จะเป็นนะครับ menu bar นะครับ ก็จะเป็นเมนูในการใช้งานต่างๆของโปรแกรมตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟล์นะครับ โฟลเดอร์ Edit View นะครับ Flip to Bookmark Marker Favorite Tool ซี ดี Maker Option แล้วก็สุดท้ายก็ Help นะครับ ส่วนแถวข้างล่างลงมาอีกแถวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Toolbar นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือในการใช้งานต่างๆ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่เครื่องมือตัวนั้นมันก็จะบอกนะครับว่าเป็นเครื่องมือชื่ออะไรนะครับ ตัวอย่างตัวแรกก็คือ Quick Start นะครับ อันที่สอง Create a new book นะครับ อันที่สาม Open a book ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับสำหรับหน้าต่างโปรแกรมเราเรียนรู้หน้าต่างโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสร้าง e-book ในการเริ่มสร้าง e-book เราก็ไปที่ไฟล์ New Book นะครับ ก็จะมีหนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งเล่มมาให้นะครับ อันดับแรกในการที่จะสร้าง อีบุ๊กเราก็ต้องทำการเลือกสันปกหนังสือนะครับ ไปที่ Option Book Binder นะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ลองดูนะครับ Book Binder เป็น Book สาม ดี Go ในลักษณะแบบนี้นะครับ พอเลือกไปที่สันปกนะครับ แบบต่างๆได้แล้วนะครับ เราจะเป็นต่อมาลำดับที่สอง เราจะเป็นการเปลี่ยนปกหนังสือนะครับ เราก็ไปที่ Option Set Book Option นะครับ ก็จะขึ้นลักษณะหน้าต่างที่เป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นลักษณะหน้าต่างที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็น Set Book Option อันดับแรกก็คือ Front Cover ก็คือเป็นปกหน้านะครับ อันดับที่สองก็คือ Back Cover ก็จะเป็นปกหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Set Book Option นะครับ ขอซูมนิดนึง อันนะครับ Front Cover เป็นปกหน้า แล้วก็ Back Cover เป็นปกหลังนะครับ แล้วตัว Color ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีให้ปกหน้าก็แล้วก็ปกหลังนะครับ แต่ตัวนี้ Texture ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกไปที่ธีมหรือเลือกรูปภาพนะครับที่จะแทรก ตัวนี้ก็เป็นรูปแบบที่จะ แทรกเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ปกหน้าเราจะเปลี่ยนเป็น Color เลือกให้ผมเลือกไปที่สีส้มนะครับ กดโอเคครับ ไม่งั้นก็ลองมาดูนะครับ พวกธีมที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ว่า ชอบแบบไหนนะครับ ผมแต่ผมเลือกตัวที่ ตัวแรกนะครับ ส่วน Back Cover ผมก็เลือกตัวแรกเหมือนเดิมครับผมพอเสร็จแล้วก็ให้คลิกไปที่ปุ่มโอเคนะครับ อีบุ๊กของเราก็จะเปลี่ยน ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ลำดับหลังจากลำดับที่สองไปแล้วนะครับ การเปลี่ยนปกหนังสือนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยต่อมานะครับ เราก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ เอกสารให้กับ อีบุ๊กของเรานะครับ ไปที่ Edit นะครับ Insert Insert Page นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Multiple Page นะครับ ขึ้นหน้าต่างลักษณะแบบนี้ให้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับว่าเพิ่มตั้งแต่ข้างหน้าหรือด้านซ้ายหรือด้านขวา หรือเพิ่มตรงไหนนะครับ ผมเพิ่มไปที่ หก หน้านะครับ แล้วก็คลิกไปที่โอเคนะครับ อีบุ๊กของเราก็จะมีเป็นให้ทั้งหมด หก หน้าเรียบร้อยนะครับ พอได้อีบุ๊กตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นการพิมพ์ลักษณะที่เป็นการพิมพ์ ข้อความนะครับ การพิมพ์ข้อความก็ไม่ยากนะครับ ให้คลิก ขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Annotate นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับสำหรับวันนี้ผมจะสอนเรื่อง พันธุกรรม นี่แล้วก็มาเลือกขนาดฟอนต์สีนะครับ ว่าเลือกยังไงนะครับ พอได้แล้วปุ๊บ เราก็จะย้ายตำแหน่งหนังสือนะครับ ขึ้นไปด้านบนครับ หัวข้อของฟอนต์ ฟอนต์ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับนิดนึง นะครับ พอเราพิมพ์เอกสารได้แล้วในลำดับที่สามนะครับ พิมพ์เอกสารเสร็จปุ๊บ ต่อมาเป็นการคัดลอก ข้อความนะครับจาก โปรแกรมอื่นนะครับ สมมติว่าผมจะคัดลอกจากโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ที่เป็นเนื้อหาที่เคยสอนไว้แล้วนะครับ เข้าไปที่สพท แล้วก็โรงเรียนนะครับ แล้วก็การเรียนการสอนนะครับ นี่ นี่เป็นเรื่องการพันธุกรรมเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของคนและสัตว์นะครับ คัดลอกก็คือแดกเมาส์ ทึบคลิกขวานะครับ กด ไปที่ Copy หรือคัดลอกนะครับ หรือ กด คอนโทรล C ก็ได้นะครับ แล้วก็ ย่อหน้าต่างตัวนี้ลงเข้าสู่โปรแกรม eBook นะครับ แล้วก็ คลิกขวา Annotate นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บก็ คลิกขวาเพจหรือกด คอนโทรล V ก็ได้นะครับ มีลักษณะเหมือนกัน พอหลังจากนั้นก็เราก็ ย้ายตำแหน่งนะครับ ตัวหนังสือขึ้นไปข้างบนจัดให้มันสวยงามนะครับ นี่ นี่ พอดึงลงมานะครับ ก็ จะสวยงามนะครับ เปลี่ยนสีอักษรก็เปลี่ยนได้ก็ดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนไปเป็นผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ หาทั้งหมดแตกเมาส์ เป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเค ตัวนี้ อีบุ๊ก ก็จะสร้างได้เรียบร้อยเป็นการคัดลอกข้อความนะครับ จากโปรแกรมอื่น ลำดับต่อมานะครับ การปรับแต่งก็คลิกนะครับให้ขึ้นปุ่มนะครับ สีขาวแล้วก็เป็นเส้นปะนะครับ เราก็จะย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับ ลำดับที่สามไปแล้ว ต่อมาเป็นการลำดับที่สี่เป็นการจัดนะครับสารบัญนะครับ การจัดสารบัญนะครับให้กับ อีบุ๊กนะครับ ด้วยโปรแกรม FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro ตัวนี้ให้ที่ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ไปที่ Customize Content นะครับ เสร็จปุ๊บ เราเปลี่ยนสารบัญนะครับ ข้างบนสุดก็จะเป็น title นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Modify นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็นให้ใช้ที่เป็นภาษาไทยได้นะครับ ที่นิยมก็ไม่ยากนะครับ อังสนานิว เปลี่ยนคำว่า Content เป็นสารบัญนะครับ หลังจากนั้นก็กดคลิกปุ่มโอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่ง หน้าของสารบัญก็จะเปลี่ยนให้ ถ้ามันเล็กก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไปที่ Edit นะครับ Customize Content Modify เลือกไปที่ประมาณสัก สิบแปด เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ กดโอเค โอเคครับ ก็จะเปลี่ยนสารบัญให้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวที่เป็นเนื้อหาในสารบัญด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เป็นการแทรกรูปภาพและแทรกไฟล์มัลติมีเดียนะครับ ก็ให้ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ Insert Multimedia Object นะครับ ตัวนี้เป็นการแทรกรูปภาพ สมมติว่าเลือกเกี่ยวกับพันธุกรรมนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตเอาภาพที่ไม่เกี่ยวนะครับ มาใส่ลองใส่ให้ดูนะครับ ไปที่ JPEG ใส่ภาพก็ดึงมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เป็นรูปภาพที่แทรก หลังจากนั้นก็ปิดนะครับ อันนี้เป็นการแทรกรูปภาพและไฟล์มัลติมีเดียเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นในหน้าถัดมาก็อาจจะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ นี่สมมติว่าผมแดกเมาส์คัดลอกข้อความจากโปรแกรมอื่นก็กดคลิกขวาคัดลอก แล้วหน้าต่างลงมาที่ ebook นะครับ คลิกขวา annotate กดคลิกขวา page นะครับ หรือจะเป็น Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับ ปรับแต่งให้มีลักษณะที่ตรงตามเนื้อหาแล้วก็ลากเมาส์ลงมาครับ เปลี่ยนสีตัวอักษร เปลี่ยนสีตัวอักษรเป็นสีที่ต้องการ ผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ แทรกรูปภาพก็เหมือนเดิมนะครับ Edit Insert Multi นะครับ คลิกแล้วก็ลากเมาส์รูปภาพมาใส่ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ เป็นการเช็คแล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ แทรกรูปภาพแล้วจริงๆแล้วปรับแต่งรูปภาพได้เหมือนกับปรับแต่งเนื้อหาข้อความนะครับ ก็จะคลิกให้เกิดลักษณะปุ่มอย่างนี้ แล้วก็ คลิก ขวานะครับ ไปที่มี Rotate ก็คือหมุนไซส์นะครับ Effect นะครับ ผม เลือกไปที่ Shadow ให้ดูนะครับ Effect ก็จะเป็นเงาข้างหลังนะครับ พอเงาข้างหลังอาจจะใส่ ตัว เอฟเฟกต์ ตัวอื่นก็ได้นะครับ สาม ดี อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำลักษณะที่เป็น เอฟเฟกต์ ของรูปได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นการแทรกเสียงนะครับ การแทรกเสียงให้กับ ลำดับที่ห้าก็คือการแทรกเสียง การแทรกเสียงให้ไปที่ Set Book Option นะครับ Option แล้วก็ Set Book Option นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Audio นะครับ พอคลิกไป Audio เสร็จปุ๊บ เราก็จะไป add เสียงที่มาใส่ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนก็ไปหาเสียงดูนะครับ นี่ผมแทรกเป็นเพลงโรงเรียนในฝันนะครับ แล้วก็มาคลิกตรง Enable Audio ตัวนี้ ก็กดโอเค นี่คือการแทรกเสียงนะครับ แต่ ตอนนี้ก็คือขออนุญาต ไม่แทรกก่อนนะครับพอดีทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าการแทรกเสียงยังไงนะครับ หลังจากนั้น เราเปลี่ยนสารบัญนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เรียบร้อย นะครับ พอเปลี่ยน สารบัญเรียบร้อย ต่อไปเป็นการเปลี่ยนดัชนีข้างหลังนะครับ ว่า เป็นเปลี่ยน index ข้างหลังเป็นดัชนีก็คือไปที่ edit นะครับ Customize Index นะครับ ก็เปลี่ยน จาก Title เป็นดัชนีนะครับ เนื้อหาดัชนีเนื้อหา แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เป็นฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบแปด กดโอเค โอเค เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีก็เหมือนกันนะครับ edit Customize Index Modify ผมใช้สีแดงกดโอเค โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนกลับคืน พอเปลี่ยนกลับคืน เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเป็นการเซตลิงก์นะครับ จะเซตจากตัวอักษรหรือภาพก็ได้นะครับ ก็ถ้าเซตจากภาพก็คือให้คลิกไปที่ภาพ แล้วก็คลิกขวา เซตลิงก์นะครับ เซตลิงก์สมมติว่าตัวเนี้ยผม เซตไปยังเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล ของผมนะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ครูเสกสรร ดอท คอม นะครับ ก็กดโอเค ในลักษณะอีกแบบหนึ่งก็คือการเซตไปยังหน้า ที่เป็นหน้าต่างๆของเนื้อหาใน อีบุ๊ก ก็คือว่าจะ ลิงก์ไปยังหน้าไหนนะครับ ก็เลือกนะครับ ตรงข้างล่างเป็นเพจตัวนี้นะครับ เพจว่าเป็นหน้าไหน แต่ผมจะเซตไปที่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของผมเอง คลิกที่โอเคครับ อันนี้ ถือว่าเป็นการแทรกเรียบร้อย ส่วนเนื้อหาในหน้าอื่นๆ ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ นี่ ก็จะได้ อีบุ๊ก เบื้องต้นง่ายๆคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นการสร้าง อีบุ๊ก นะครับ ต่อมานะครับเป็นการ แพ็กไฟล์นะครับลำดับสุดท้ายนะครับ เป็นการแพ็กไฟล์เป็น dot exe นะครับ ก็ให้ไปที่ ซี ดี Maker Create Album นะครับ ก็จะคลิก Create a new album ข้างบนมันจะมี Single Album กับ Multiple Album Single ก็คือเป็น เนื้อหาที่อยู่ใน เนื้อหาเป็นเนื้อหาเดียวนะครับ แต่ Multiple ก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นชั้นวางหนังสือนะครับ เราก็ลองกด ในขั้นตอนนี้ขอสาธิตไปที่ Multiple Album นะครับ ก็คลิกที่โอเคนะครับ แล้วก็ไปเลือก Drive ที่จะเซฟไว้นะครับ ว่าจะเซฟไว้ที่ Drive ไหน ผมเซฟไว้ที่ Drive D กด Create ลองใหม่นะครับ ซี ดี Album Create Album Create แล้วก็ กดโอเค เลือก Drive ไอ ดี กด Create นะครับ Create Album เดี๋ยวทดสอบไปที่ซิงเกิลนะครับ แล้วก็กดโอเค เลือก Drive ไอ ดี นะครับ กด Create ครับ มันก็จะทำการเซฟให้นะครับที่เรียบร้อยนะครับ การสร้าง อีบุ๊กด้วย FlipAlbum นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ มีเนื้อหาครบถ้วนนะครับ ก็ลองไปทำดูนี่คือเบื้องต้นก่อนเฉยๆนะครับ ก็ให้ลองไปทำดูตามที่ทำนะครับสำหรับการสร้าง อีบุ๊กด้วย FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro ก็ ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้ถ้าใครอยากทำสวยงามก็ ไปทำให้มันสวยงามปรับแต่งรูปภาพเนื้อหาเสียงลิงก์ แล้วก็ create ออกมาเป็นกล่องหนังสือได้นะครับ ตอนนี้ก็ขอจบ นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ